รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
แต้ม แต้ม
อะไรอีกเนี่ยย่า
มานี่มานี่
อะไร
ไปทำอะไรไว้ฮะไปทำ
ไปฟังอะไรมาอีกเนี่ยฮะ
ไปทำอะไรไปทำอะไรไปทำอะไร
อะไรของย่าเนี่ย
มีแฟนแล้วใช่ไหม
มีที่ไหนแฟนที่ไหนเอามาจากไหน
น้าปองเขาบอกฉันหมดแล้วว่าแกเนี่ยชอบออกไปจากบ้านดึกๆแล้วก็ไปกับผู้ชายเฮ้ยไอ้ที่ห้ามห้ามไว้เนี่ย มันไม่เคยฟังอะไรใช่ไหมฮะมันเป็นใครมันชื่ออะไรแล้วทำอะไรกันไปถึงไหนแล้วฮะทำไมแกเชื่อไม่ถึงแถวฮะทำไมถึงเหมือนแม่แกแบบนี้
ทำไมอีกอะฮะ ทำไมย่าพูดถึงแม่แบบนั้นด้วยอะย่าพูดถึงแม่ไม่ดีตลอดเลยรู้ปะเพราะแบบนี้หรือเปล่าพ่อกับแม่แต้มได้เลิกกันอะ
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องแกไม่เคยฟังอะไรเลย แล้วก็เอาแต่เถียง อย่างแกมันจะไปรู้อะไร
เออ แต้มมันรู้อะไรไม่ดีเท่าย่าสักอย่างอะ แต้มทำอะไรก็แย่ไปหมดแต่ย่ารู้ไว้ด้วยนะ วันนี้ย่าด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 ่าแต้มอยู่ทุกวันเนี้ย เห็นว่าแต้มแย่แค่ไหนอะ ทั้งหมดมันก็เป็นเพราะย่านั่นแหละ เพราะย่าทำให้แต้มเป็นแบบนี้ย่าทำให้แต้มเป็นแบบนี้รู้ไหมแล้วบ้านหลังเนี้ย ไม่อยากให้แต้มอยู่แล้วใช่ไหมแต้มไม่อยู่ก็ได้บ้านหลังนี้
ไปเลยไป ปีข้าขาแข็งนะก็ไป ไปแล้วไม่ต้องกลับมาอีก
อ้าวแต้ม เราไม่รู้ว่าเธอเข้ามายังเสียใจเรื่องพาลีอยู่เหรอ
อืม ก็ด้วยอ่ะ แต่ก็ มีอย่างอื่นอีก อ๋อ ก้องเข้ามาเตรียมงานใช่ไหมมีอะไรบอกเราได้เลยนะเดี๋ยวเราช่วยเอง
เอ้ยไม่เป็นไรแต้มไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่เราจัดการเอง นี่ ตาดำขนาดเนี้ยไม่ได้พักผ่อนเลยใช่ไหมเนี่ย แต้ม ถ้ามีอะไรไม่สบายใจอ่ะ บอกเราได้หมดทุกเรื่องเลยนะ
ขอบคุณนะ ทำไมก็ไม่รู้อ่ะ เรารู้สึกเหมือน เราไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเลย
เราเข้าใจแต้มเลยนะ เข้าใจดีเลยอะเรื่องเนี้ย แต่เราอยากให้แต้มรู้ไว้นะ ว่าแต้มไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวบนโลกนะ แต้มยังมีเราอะ เออมีเราก็มีเพื่อนๆ มีตั้งหลายคนที่เขาพร้อมจะอยู่ข้างๆแต้มอะ ไม่ไหวแล้วมั้งพักผ่อนหน่อยไหมอะ
อืม
เออนี่เราซื้อนี่มาด้วย
อะไรอ่ะ
พร้อมยัง
อืม
สาม สอง หนึ่ง
ว้าว
เป็นไง สวยไหม
อืมสวยจัง
เราว่าเราจะมาตั้งไว้ที่นี่เลยอะเผื่ออยากจะนอนเล่นนอนดูดาวหรือว่าแต้มอยากตั้งชื่อดาวแบบที่แต้มชอบทำก็ได้นะ
ดาวแต้ม ชื่อนี้ได้เลยไหมนะ จะได้ย้ายเข้าไปอยู่
เอากล้อง
อืม
พวกเครื่องดื่มแล้วก็น้ำแข็งมาส่งหมดแล้วนะ มีอะไรให้เตรียมอีกปะ
ไม่มีอะไรละ ที่เหลือเดี๋ยวกูจัดการเอง ส่วนมึงอะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเว้ยกูให้มึงมาสนุกไม่ได้ให้มึงมาใช้แรงงาน
ไม่เป็นไรเว้ย กูมันพวกถนัดใช้แรงอยู่แล้ว
ไม่ต้องคิดมากนะเว้ย ไอ้กุลมันก็ปากมาของมันอย่างนี้อยู่แล้วอะโทษนะครับงานเริ่มทุ่มหนึ่งอะไปเจอกันนะ
เอ้า มาแล้ว
มากันทำไมวะ มันไม่ใช่ที่ของพวกมึง
แหมไอ้แม็ก มึงกล้าบอกเนาะว่าไม่ใช่ที่ของพวกกูเนี่ยแล้วมึงเนี่ยอยู่สูงกว่าไอ้แฟนรกแบบพวกกูสองคนตั้งแต่เมื่อไหร่วะฮะ
นี่แค่มึงได้ทุนจากแม่เขาหน่อยเนี่ยมึงก็คิดว่าตัวเองเป็นลูกไฮโซเลยเหรอวะฮะ
ที่กูห้ามอ่ะ เพราะกูรู้ไงว่าที่เนี่ย มันไม่ได้สนุกกับคนแบบพวกเราเว้ย กูแค่มาช่วยงานเขาเฉยๆ
กูก็แค่อยากเห็นบ้าง ว่าไอ้คนที่มันอายุเท่ากันเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไง
อืม
แค่กูมาดูเนี่ยมันไม่ได้เหรอวะฮะ
แต่ที่นี่มันขายบัตรเข้างานนะเว้ย ตั้งห้าร้อยเนี่ย
ฮะ ค่าเหี้ยอะไรวะตั้งห้าร้อย นี่พวกกูใช้ได้ทั้งอาทิตย์เลยนะเว้ย
เอ้าเพื่อนมึงเหรอเฮ้ยเข้าไปเลยไม่ต้องจ่ายไอ้กุลมันตั้งราคาเวอร์ๆไปงั้นแหละไปสนุกด้วยกันดิ
จะดีเหรอวะ
เพื่อนมึงก็เหมือนเพื่อนกูเอาเลยเต็มที่
เขาบอกแล้วเต็มที่
เออเนี่ยมันต้องอย่างนี้
เออ
โอเค
กูเตือนมึงก่อนนะเว้ย ห้ามพวกมึงสองคนสร้างปัญหาที่นี้เด็ดขาด เข้าใจปะ
ไปดุซะแล้ว
ได้ครับ
ครับพี่
ไปนั่งนู่นไป แกไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น วันนี้ฉันจะช่วยแกเอง เรื่องนี้ต้องจบ จบแบบที่แกมีความสุขด้วย คุยกับแต้มหน่อยดิ
แต้ม วันนี้หลังจบงานเราค่อยคุยกันนะ เราไม่อยากทำลายบรรยากาศงานในกล้องอะ เรารู้ว่ากล้องมันตั้งใจมาก
อืม ได้ดิ เราก็ไม่อยากให้คนอื่นมาสนใจเรื่องเราตอนนี้เหมือนกันอะ
เฮ้ยก้อง ทำไมต้องเป็นธีมนี้ด้วยวะ
กูคิดว่าจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามอะ เราต้องเคยขโมยอะไรมาจากใครกันบ้างแหละ ไม่เว้นแม้แต่ความรู้สึก ทุกคน วันนี้เรามาสนุกกันให้เต็มที่ลืมโลกข้างนอกที่เรามีช่างแม่งมันกับทุกอย่างที่นี่ใครจะเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากให้มันเป็น หมดแก้ว
I paved the way for you to claim this as the end. Chasing power, push them closer to the edge. I prove there's nothing left to lose. You choose.
อยู่ปาร์ตี้กับพวกเพื่อนๆเหรอ น่าสนุกดีอ่ะ ขอแวะไปหาได้ไหม
นาฬิกากูอยู่ไหนกูกูอยู่ไหน
พี่กูไม่ได้เอาไปไอ้สัตว์
ว่ามีแต่พวกมึงไง
มันต้องเป็นแค่พวกกูเท่านั้นเหรอวะพอกูจนกูก็ดูเป็นคนเหี้ย
ไอ้เหี้ย
พอแล้ว
เดี๋ยวกูจะค้นตัวทุกคนเลยค้นให้เหมือนกันทุกคนด้วย